โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์ G-Gen กันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้จะไม่ใช่ประวัติของ Mobile Suit แต่ว่าจะเป็นประวัติของ Generation System ซึ่งเราได้เคยพูดกันไปหลายต่อหลายครั้งแล้วของคลิปหลายๆคลิปรวมไปถึงมีการไลฟ์สด spoil แล้วด้วยซ้ำแหละวะ คนที่ดูไลฟ์สดคงรู้เนื้อหาส่วนใหญ่ของคลิปนี้แล้วแหละ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Generation System เป็นสิ่งที่อยู่ในจักรวาล G-Gen ของภาค War World และ Overworld ซึ่ง สาม ภาคนี้เป็นจักรวาลเดียวกันในเรื่องไตรภาคต่อกันนะครับ เชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าภาค World กับ Overworld มันต่อกัน แต่ภาค War ไม่รู้ไม่เกี่ยว ภาค War เกี่ยวนะครับ โดยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า จักรวาลของเกม G-Gen ในครั้งนี้เราจะขอเรียกว่าจักรวาล W แล้วกันเนาะ แม่งสามไตรภาค W ล้วนเลยนี่หว่า จักรวาล W เนี่ยเป็นจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตโบราณที่เรียกตนเองว่าโค้ด ในปัจจุบันมีโค้ดปรากฏตัวขึ้น สอง ตัว นั่นก็คือโค้ดฟินิกซ์และโค้ดอเมเรีย ซึ่ง สอง คนนี้เป็นลูกหลานของสิ่งมีชีวิตโบราณนั้น เรียกได้ว่าเป็นรุ่นปัจจุบันนั่นเองครับ โดยโค้ดเนี่ยทำการสร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาจากการใช้งาน Generation System ในการสร้างสำหรับคนที่เล่นเกมภาค War World Overworld เนี่ยสังเกตเพลงเปิดไหมครับ อีเพลงเปิดนั่นแหละ มันคือฉากการสร้างจักรวาลขึ้นมาครับ Generation System ที่ใช้ในการสร้างจักรวาลนั้นจะมีจำนวนทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือ Moon Generation System โดยจะอยู่ภายในดวงจันทร์ ตัวที่ สอง คือ World Generation System ที่อยู่ภายในของโลก แล้ว Generation System พวกนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ สาม ไตรภาคเท่านั้นนะครับ ยังอยู่ในภาคอื่นด้วยเพียงแค่แทบยังไม่ได้มีการพูดถึงเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่นภาค Spirit ที่มีตัวของ Turn A Dark Story โผล่มา ไอตัว Turn A นั่นก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก Generation System ของจักรวาลนั้น คิดซะว่าตัวตนอย่าง Generation System น่าจะอยู่ในจักรวาล G-Gen ทุกภาคก็ได้ มันจะได้ตอบโจทย์เรื่องทีมการ์เดอร์ไปโผล่ซะทุกภาคได้ไงความสามารถของ Generation System คือความสามารถในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งนั่นรวมไปถึงการสร้างจักรวาลด้วย เลยทำให้เกิดจักรวาลต่างๆของ G-Gen ขึ้นมา และไม่เพียงแค่การสร้างเท่านั้น มันยังสามารถปรับแต่งและดัดแปลงจักรวาลได้ดั่งใจ ซึ่งเรียกได้ว่ามันคือความสามารถของพระเจ้าดีๆนี่เองครับ นี่เลยทำให้จักรวาลเกม G-Gen ในแต่ละภาคนั้นจะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง อย่างเช่น สาม ไตรภาค W นี้ ที่จะเอากันดั้มทุกเรื่องมาอยู่ในจักรวาลเดียวกัน ก็เป็นความสามารถของ Generation System ที่สร้างจักรวาลนี้ให้มาเป็นแบบนี้เป้าหมายของพวกโค้ชสิ่งมีชีวิตโบราณที่ทำการสร้างจักรวาลนี้ขึ้นมานั้น พวกเขาก็แค่ต้องการที่จะสร้างจักรวาล แล้วอยากจะดูมันเท่านั้นเองครับ พวกเขาอยากจะรู้ว่าจักรวาลที่ตนเองสร้างจะดำเนินไปในรูปแบบไหน ก็เลยสร้างจักรวาลพวกนี้ขึ้นมาและทำการเฝ้าดู จะไม่เข้ามาแทรกแซงความเป็นไปของโลก แล้วแน่นอน เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นจาก Generation System เพื่อใช้ในการเฝ้าดูและรวบรวมข้อมูลก็เช่นเดียวกัน เอ ไอ ของ Moon Generation System จะมีชื่อว่า First Apodia Neuro ส่วน เอ ไอ ของ World Generation System จะมีชื่อว่า Apodia Neuro ในตอนที่เริ่มต้นสร้างจักรวาลขึ้นมานั้น Generation System ที่คอยดูแลจักรวาลอยู่ก็คือ Moon Generation System แต่ถ้าว่า Moon นั้นเฝ้าดูแลจักรวาลมาตั้งแต่แรกจนกลายเป็นว่าตัวของระบบนั้นมันเริ่มเสื่อมสภาพและพลังงานใกล้จะหมดลงรวมไปถึงตัว เอ ไอ ก็ยังทำงานผิดเพี้ยนอีกด้วย เลยทำให้เกิดเหตุผิดปกติอย่าง Break ขึ้นมาในภาค War ภาคแรกของ สาม ไตรภาคเลยนั่นเอง เหตุการณ์ Break จะเป็นอีเวนต์พิเศษในตอนที่เราเล่นใช่ไหมครับ จึงไม่มีคนสนใจว่า Break เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของ Moon Generation System นั่นเอง เราก็แค่เล่นไปเคลียร์เงื่อนไขไป พอเหตุการณ์ Break โผล่มามันจะมาพร้อมกับมอนใช่ไหมซึ่งเราก็ตบมอนพวกนั้นจบข่าว จึงกลายเป็นว่าไม่มีใครสนใจว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร มันเกิดขึ้นจาก Moon นั่นแหละครับ ในตอนที่เล่นภาค War จนถึงศึกสุดท้ายเนี่ย เราจะได้เข้าสู่แกนกลางของ Moon Generation System เพื่อทำลายมันทิ้งซะ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ Break ขึ้นอีก แล้วจากที่ player ไปทำลาย Moon ในภาค War จึงได้เกิดเหตุที่ตัวของอาโพเดียนิวโรได้ออกมาขอร้องให้เหล่า player ไปตามฮาวฟาสกันดั้มกลับมาในภาค World นั่นเองครับฮาวฟาสที่หลุดจากการควบคุมของอโพเดียนั้นมีเบื้องหลังโดยคนที่ชักใยอยู่ก็คือโค้ดเอมิเรียซึ่งโค้ดเอมิเรียคือเจ้าของ Moon Generation System ที่ player ทำลายไปนั่นเองครับแล้วตัวเธอมีเป้าหมายที่จะฟื้นฟู Moon Generation System ให้กลับมาเหมือนเดิมตัว Moon Generation System มันก็แค่เสียเท่านั้นซ่อมก็จบแล้วแต่ player เสือกไปทำลายทิ้งในภาค War ไงเลยทำให้โค้ดเอมิเลียต้องเล่นใหญ่โดยการเอา World Generation System มาเป็นของตนเองเพื่อให้เอาพลังของ World เนี่ยมาซ่อม Moon เอ ไอ ของ Moon ที่ถูกทำลายไปพร้อมกันในภาค War ก็ได้กลับมาด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าการกลับมาของ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยกลับวางแผนที่จะ reset จักรวาลนี้เริ่มต้นใหม่หมดสงสัยจะแค้นที่ player ไปกระทืบมันในภาค War ไงซึ่งมันไม่ควรตั้งแต่แรกสุดท้ายแล้วก็ให้อโพเดียและโค้ชฟินิกมาช่วยจนสามารถที่จะซ่อมแซม Moon Generation System กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้รวมถึงตัว เอ ไอ ด้วยก็จะเป็นการจบ Happy Ending ใครมันเป็นตัวต้นเหตุของทั้งหมดวะเนี่ย player ไง player ล้วนๆเลยก็เข้าใจคือเราเล่นน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวของเกมเนี่ยมันดำเนินเนื้อเรื่องว่าให้เราเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุไงก็แค่นั้นเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เกมเลือก route จะได้เลือกว่า yes หรือ no ไม่ใช่เกมแบบนั้นนี่มันคือเกม G-Gen ตบแหลกลานแบบ super robot กูฆ่าหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าขอแค่มันขึ้นว่าเป็น enemy ก็พอไปต่อกันอีกนิดหน่อยครับ Generation System เป็นสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างมากจะไม่จะต้องมีคนคุ้มกันตัวของมันจึงสามารถที่จะสร้าง Mobile Suit มาทำการคุ้มกันตนเองได้แบบใดก็ได้สร้างได้ทุกอย่างเลยซึ่งนั่นรวมไปถึงการสร้าง Turn A Dark ที่คนเชื่อว่ามันแกร่งสุดอีกด้วยแต่ตัวของ Generation System ไม่ได้มองว่ามันแกร่งสุดนะครับในบรรดาหุ่น Original ที่ Generation System สร้างขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย Turn A Dark เป็นหนึ่งใน Original นั้นแล้วก็ไม่ได้เก่งสุดตัวของมันจึงไม่ใช่ตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มกัน Generation System โดยตัวที่คุ้มกัน Generation System ของ Moon จะเป็นโอกันดั้มแต่ว่าไม่ใช่โอกันดั้มปกติแม่งโอกันดั้ม buff ทุกอย่างมา ตามตัวของพล็อตเรื่องโอกันดั้มตัวนี้มันก็คือ Turn A Dark เวอร์ชั่นรูปร่างภายนอกเป็นโอกันดั้มต่อไปจะเป็นฝั่ง World World จะเป็นบาบาทอสซึ่งเราทำคลิปตัวนี้ไปแล้ว ในตัวของเกมเนี่ยมันจะโผล่มาแค่ตัวเดียวเป็น last boss ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักตัวของเนื้อเรื่องแล้ว Generation System สามารถสร้างได้อย่างไม่จำกัดนะครับ มันแค่เป็นเกมก็เลยโผล่มาตัวเดียว แต่ถ้าไม่ใช่เกมสิ ความสามารถระดับสร้างจักรวาลได้เนี่ยแค่สร้างหุ่น สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย tier god ของจักรวาลกันดั้มอะนะ ถ้าเอาล้ำๆอีกนะ คือพวกแก๊ง เอส ดี War เลยอะอีพวกนั้นแม่งก็ tier god เหมือนกัน ตัวตนระดับสร้างจักรวาลอย่างหนึ่งใน สิบสอง เทพกันดั้ม Supreme ก็ทำได้เหมือนกัน ไอ้พวกนั้นน่าจะเทพกว่า Turn A เยอะเลย แต่คนไม่รู้กันไง การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของ Generation System ก็คือภาค Overworld หรือว่าภาคสุดท้ายของ สาม ไตรภาค ที่ได้มีการพูดถึงว่าตอนนี้ Moon กับ World ยังคงอยู่ดี Moon ซ่อมเสร็จแล้ว ส่วน World ก็กลับคืนสู่เจ้าของเดิม นั่นก็คือ Code Phoenix ถึงแม้ว่า Overworld จะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของ Generation System แต่ว่ามีการพูดถึงมันในเกมภาคล่าสุดด้วยนะครับ หรือคือภาค Cross Ray มีการพูดถึง Generation System เช่นเดียวกัน โดยบอกว่ามันมีตัวตนอยู่จริง และมันทำการบันทึกการดำรงอยู่ของมนุษยชาติ ซึ่งก็ตามที่เราว่าไว้ว่า Generation System คอยเฝ้าดูความเป็นไปของโลก แปลว่า G-Gen Cross Ray เองก็มี Generation System เช่นเดียวกันก็นะ เราพูดแล้วคิดซะว่า Generation System น่าจะมีอยู่ใน G-Gen ทุกภาคเลย มันแค่ไม่ต้องปรากฏตัว เพราะไม่ใช่ธุระอะไรของมัน พวกมึงจะตีกันแค่ไหนก็เรื่องของพวกมึง อย่างที่บอกเอาไว้กูมีหน้าที่ดูอย่างเดียวเท่านั้น โอเค anime hime ครั้งนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。